สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทย ระดับประถมศึกษากันค่ะ วันนี้ครูนกจะพาไปเรียนรู้กันเรื่อง การใช้เครื่องหมายวรรคตอนและย่ออักษรได้ถูกต้อง เรามาสนุกกับเครื่องหมายวรรคตอนกันเลยนะคะ เครื่องหมายวรรคตอน เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ ที่ใช้ในการแบ่งวรรคตอน ช่วยให้สื่อความหมายได้ชัดเจนขึ้นดังนี้ 1 ไม้ยามก ไม้ยามก ใช้หลังคำหรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำ ตัวอย่างเช่น เร็วๆ วันหนึ่งวันหนึ่ง ไฟไม่ไฟไหม้ 2 ปยานน้อย ปยานน้อย ใช้ละคำที่ทราบโดยทั่วไป ทำให้คำสั้นลง ตัวอย่างเช่น กรุงเทพ อ่านว่า กรุงเทพมหานคร โปรดเกล้า อ่านว่า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พนาท่าน อ่านว่า พนาท่าน 3 ปยานใหญ่ ปยานใหญ่ ใช้ละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมาก ตัวอย่างเช่น เด็กๆ ช่วยกันหิ้วมะขาม กระเทียม หัวหอม และอื่นๆ ในป่ามีสัตว์มากมาย เช่น ลิง กวาง เสือ ม้า และอื่นๆ 4 อัญประกาศ อัญประกาศ ใช้เขียนหน้าและหลังข้อความที่เป็นคำพูด หรือเพื่อเน้นข้อความให้เด่นชัด ตัวอย่างเช่น หนูบอกแม่ว่า หนูรักแม่ที่สุด ชื่อของเขาคือก้อนเมฆ 5 อัศเจรีย์ อัศเจรีย์ ใช้เขียนถึงคำอุทาน เพื่อแสดงความรู้สึกตัวอย่างเช่น โอ้โห เก่งมากเลย ไชโย เราชนะแล้ว ช่วยด้วย ว้าย ตกใจหมด โอ๊ย เจ็บจัง โธ่ เสียดายจัง 6 นคลิขิต นคลิขิต ใช้ขยายข้อความข้างหน้าหรือที่กล่าวมาแล้วตัวอย่างเช่น กรุงเก่า กรุงศรีอยุธยา สุภาพอ่านว่า สุภาพ ครูชยานุช ครูนก โทสะความโกรธ 7 ยัติภังค์ ยัติภังค์ 1 ใช้แยกพยางค์ เพื่อบอกคำอ่าน ตัวอย่างเช่น วรรคตอน อ่านว่า วรรคตอน ยัติภังค์ อ่านว่า ยติภังค์ ยัติภังค์ 2 ใช้ในความหมายถึง ตัวอย่างเช่น อายุ 9-10 ปี เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 8 สัญญาประกาศ สัญญาประกาศ ใช้ขีดเส้นใต้คำหรือข้อความที่สำคัญ ที่ต้องการเน้นเพื่อให้เห็นชัดเจน ตัวอย่างเช่น ข้อใดถูกต้อง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้าแถวหน้าเสาธง วันปีใหม่ตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกปี 9 ทับ ทับ ใช้เขียนหลังตัวเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ ตัวอย่างเช่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 บ้านเลขที่ 89/69 11/3/2567 ภาคเรียนที่ 1/2567 10 มหัพภาค มหัพภาค 1 ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรย่อ ตัวอย่างเช่น รรจุดคำเต็มคือโรงเรียน ปจุดคำเต็มคือประถมศึกษา มีจุดคจุดคำเต็มคือมีนาคม พจุดสจุดคำเต็มคือพุทธศักราช มหัพภาค 2 ใช้เขียนหลังตัวเลขหรืออักษรที่บอกลำดับข้อ ตัวอย่างเช่น 1 คือข้อ 1 กคือข้อกไก่ มหัพภาค 3 ใช้เขียนคั่นชั่วโมง กับนาทีเพื่อบอกเวลา ตัวอย่างเช่น 12.30 น. อ่านว่า 12:30 น.มหัพภาค 4 ใช้เขียนแสดงทศนิยมในตัวเลข ตัวอย่างเช่น 15.50 บาท คำเต็มคือ 15 บาท 50 สตางค์ 2.3 กิโลเมตร คำเต็มคือ 2 กิโลเมตร 300 เมตร 1.5 ลิตร คำเต็มคือ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตร สำหรับวันนี้ เราก็เรียนกันไปทั้งหมด 10 เครื่องหมายวรรคตอน หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไป สวัสดีค่ะ